สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะทำเพื่อตอบโจทย์สำหรับคนที่กำลังมองหาและอยากเปิดร้านกาแฟแบบลงทุนน้อย ออกแบบร้านได้เองที่สำคัญใช้เวลาคืนทุนไวด้วยนะคะ แฟรนไชส์วัดคาเฟ่กาแฟถุงกระดาษของเรา ก็มีชุดขายดีนะคะ แนะนำให้กับทุกท่านในราคาเพียง สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ เรียกได้ว่าจ่ายจบครบคุ้มกันเลยนะคะสำหรับรายละเอียดชุด B ของเรานี้นะคะ ไปดูกันเลยค่ะว่าถ้าหากคุณตัดสินใจเลือกชุดนี้แล้ว จะต้องเตรียมตัวเตรียมอะไรกันบ้าง ไปฟังกันเลยค่ะสำหรับชุดนี้นะคะก็จะเป็นชุดที่เหมาะสำหรับลูกค้าที่มีสไตล์การแต่งร้าน หรืออยากจะออกแบบตัวร้านเป็นของตัวเองนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยากทำเป็นซุ้มกาแฟค่ะหรือต้องการเป็นแบบเคาน์เตอร์ที่ติดตั้งภายในอาคาร หรือบางท่านมีที่ทำเลที่อยู่ริมถนน หรือบางท่านมีพื้นที่ที่อยู่ในที่โล่ง ก็สามารถที่จะเลือกชุดนี้ได้เลยค่ะ สิ่งที่คุณต้องเตรียมเพิ่มนะคะ หนึ่งเลยค่ะคือสถานที่ สองคือถังน้ำแข็ง เตรียมแค่สองอย่างเท่านั้นนะคะในแฟรนไชส์ชุด B ของเรานี้นะคะ มีวัตถุดิบอุปกรณ์ให้แบบพร้อมขายกันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหม้อต้มไฟฟ้า เครื่องปั่น อุปกรณ์ในการชง และอุปกรณ์ในการตกแต่งร้าน พร้อมวัตถุดิบประกอบการขาย และชุดป้ายตกแต่งร้าน ทั้งหมดนี้คุณจะได้รับถึง หกสิบ รายการกันเลยนะคะสำหรับชุดนี้นะคะ บอกได้เลยว่าคุ้มและจบมากๆค่ะ สำหรับคนที่ต้องการออกแบบร้านเอง มีสไตล์เป็นของคุณเองค่ะ เลือกชุดนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน และในคลิปนี้เราก็มีตัวอย่างสาขาที่เลือกชุดแฟรนไชส์ชุด B สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทของเรามาให้ทุกท่านได้ชม เผื่อเป็นตัวเลือกในการตัดสินใจไปดูกันในคลิปเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะหลังจากที่ชมคลิปแล้วนะคะบอกได้เลยว่าชุดนี้คุ้มมากๆไม่ต้องเตรียมอะไรเยอะไม่ต้องมีอะไรมากค่ะทีมงานมืออาชีพของเราก็พร้อมที่จะลงพื้นที่ไปดูแลติดตั้งจัดร้านให้คุณถึงที่เลยค่ะ หลังจากดูคลิปจบแล้วหากสนใจแฟรนไชส์นะคะติดต่อเข้ามาได้ที่วัดคาเฟ่แฟรนไชส์กาแฟถุงกระดาษค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง YouTube ของวัดคาเฟ่ของเราด้วยนะคะ